สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้หมวยจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ วิธีเยาะลิงก์นะคะ เวลาเราไปแชร์ใน Facebook นะคะ ให้มันเต็มหน้าจอนั่นเองนะคะ ตอนแรกนะคะ เราก็เข้าไปในช่อง YouTube ของเรานะคะ แล้วก็ไปคัดลอกลิงก์ที่เราจะแชร์ในเฟซนะคะ เข้าไปในช่องของเราแล้วกันนะคะ แล้วก็ค้นหาวิดีโอของเรานะคะ อันนี้ก็ช่องของเรานะคะ เพิ่งสร้างใหม่นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามให้กำลังใจเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ อย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวเอาวิดีโออันนี้ละกันนะคะ เราจะทำให้เพื่อนๆดูเนาะ ยกตัวอย่างอันนี้นะคะ พอเราหาวิดีโอเจอแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เปิดแบบนี้นะคะ ถ้ามันเห็น 5 อันนี้นะคะ เพื่อนๆกดแชร์นะคะ พอกดแชร์แล้วนะคะ เพื่อนๆก็คัดลอกลิงก์นะคะ พอคัดลอกลิงก์แล้วก็กลับออกไปได้เลยนะคะ กลับออกไปแล้วนะคะ และเพื่อนๆก็เข้าไปที่อันนี้นะคะ Google นะคะ เข้าไปที่อันนี้แล้วก็เขียนคำว่าภาษาอังกฤษนะคะ แปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> picsaa.co นะคะ แล้วก็ค้นหาเลย นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเจอหน้านี้นะคะ เราก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้วางนะคะ วางเสร็จแล้ว เดี๋ยวมันจะเยาะลิงก์ให้เราเองนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเน็ตมันช้านิดนึงเนาะ อุ๊ย ใกล้แล้วล่ะเพื่อนๆ โอเค ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ปิดแป๊บหนึ่ง สักพักเพื่อนๆก็เปิดเหมือนเดิมนะคะ พอเปิดเสร็จแล้วเพื่อนๆก็คัดลอกลิงก์นะคะ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะไปแชร์ใน Facebook นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เฟซเลยนะคะ วันนี้เราจะลองแชร์ในเฟซอีกอันหนึ่งละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะค้นหาก่อน มวยไซนะคะ เก็บคำว่ารัก อันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะโพสต์ใช่ไหมคะ มัน เราก็กดเข้าไปที่คำว่าโพสต์ แล้วก็กดวางเลยนะคะ ส่วนลิงก์อันนี้นะคะ เราก็ลบออกได้เลยนะคะ แล้วเราก็เขียน อยากจะเขียนอะไรก็เขียนได้นะคะ ติด หรือว่าเราจะใส่สติกเกอร์ละกัน และเราก็โพสต์ไปนะคะ อันนี้นะคะเราจะทำให้ดูนะคะ ปกติแล้วเวลาเราเข้ากดผ่าน Facebook นะคะ มันจะให้เราลงชื่อเข้าใช้ถึงจะกดถูกใจได้นะคะ แต่ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ มันก็จะสามารถกดไลค์ในช่อง YouTube ของเราได้นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปที่ลิงก์ที่เราแชร์นะคะ ว่ามันจะกดไลค์หรือกดติดตามได้ไหมนะคะ กดเข้าไปค่ะ พอมันเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆกดสีแดงนะคะ ลองสังเกตนะคะ ถ้าอันนี้มันถูกใจไว้แล้วใช่ไหม เราก็ลองยังไม่ถูกใจก่อน อันนี้ค่ะมันถูกใจได้แล้วค่ะ ถ้าสมมติว่ายังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็ติดตามได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบแชร์ช่อง YouTube ผ่าน Facebook นะคะ ลองทำวิธีนี้นะคะ ได้ผลแน่นอนค่ะ มันก็จะทำให้ผู้ติดตามในช่อง YouTube ของเราเพิ่มขึ้น แล้วก็ยอดถูกใจเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ อย่าลืมมากดติดตามช่องเราด้วยนะคะ เพิ่งสร้างใหม่ผู้ติดตามน้อยอยู่เลย ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอลาทุกคนไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ